ถุงแดง ยันต์ท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกานี้นะคะ ถุงแดงนี้เป็นถุงแดงท้าวเวสสุวรรณโณที่วัดจุฬามณีอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ได้จัดทำขึ้นค่ะ เพื่อนำรายได้นะคะ ที่บูชาถุงแดงนี้นำไปถวายเพื่อจัดซื้อที่ดินให้แก่วัดจุฬามณีค่ะ ซึ่งถุงแดงนี้นะคะมีขนาดประมาณ A4 ค่ะ เป็นสีแดงสดเลยนะคะ ถุงผ้าสีแดง พื้นผ้าพื้นเป็นสีแดง ส่วนตัวอักษรพิมพ์ต่างๆ คือเป็นสีเหลืองทองนะคะ ด้านบนของถุงผ้า เขียนว่าท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกานะคะ มียันต์ต่างๆนะคะ ตรงกลางของยันต์เป็นท้าวเวสสุวรรณโณหน้ายักษ์ค่ะ ยืนถือกระบองทรงเขาย่อนะคะ ถุงแดงผ้ายันนี้ทุกผืนนะคะ จะต้องปั๊มตราสัญลักษณ์เต็กเหลงนะคะ นี่ค่ะ เต็กเหลงนะคะ ส่วนด้านล่างของยันนะคะ เขียนว่าสำหรับติดบ้านหรือร้านค้า การค้าเจริญรุ่งเรือง คุ้มครองคนในครอบครัว ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัย โจรภัย อัคคีภัย วาตภัย ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ และเป็นเจริญโภคทรัพย์ วัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ พุทธศักราช 2557 ค่ะ คือจัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2557 นะคะ มุมล่างขวาเขียนว่าสงวนลิขสิทธิ์ค่ะ ด้านหน้าของถุงผ้านะคะ อย่างที่บอกคือเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณโณหน้ายักษ์ค่ะ ส่วนด้านหลังของถุงผ้ายันแดงนี้นะคะ มีอักษรจีนนะคะ อักษรจีนมงคลนะคะ อยู่ด้านหลังค่ะ ซึ่งถุงผ้านี้นะคะ จะนำไปตัดและใส่กรอบทำเป็นยันต์ติดบ้านก็ได้นะคะ ผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยจากทางวัดจุฬามณีค่ะ นี่เป็นหูเชือก สายเชือกสำหรับดึงถุงโภคทรัพย์นะคะ นี่ค่ะ สามารถใส่เงินขวัญถุงหรือเก็บทรัพย์ต่างๆได้นะคะ เวลารูดถุงโภคทรัพย์น่าจะรูดแบบนี้นะคะ รูดด้านเดียวค่ะ นี่ค่ะ